أو النتيجة السلبية لاختبار بي سي آر قبل الوصول إلى مكان التحقق من التذاكر. Dear visitors, your safety is our priority. Please have your proof of vaccination or P C R test results ready before arriving to the ticket check.
เข้ามาแล้วก็ต้องมีการตรวจวัคซีนนะคะ หรือไม่ก็ พี ซี อาร์ test ถ้ายังไม่มีวัคซีน อันนี้ก็จะเป็นสแกน สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ดูไบเอ็กซ์โป
สองสอง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเล่นๆกันนะคะ
ค่ะ พาเที่ยวชม Exhibition ที่ดูไบ ใครที่จะมาเที่ยวดูไบช่วงเดือนนี้ ถึง
ก็จะมีงาน Expo เนาะ
มีนาคม สิ้นเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะมีงาน Expo สองพันยี่สิบ ซึ่งไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะพาไปไหนได้บ้าง เราอาจจะไม่ทั่วนะ
ใช่ไม่ทั่ว
เพราะว่ามันกว้างมาก
มันเยอะมาก
ใช่
คือทั่วโลกก็คือมาจัด Exhibition ที่นี่แล้วก็คือเดินทั้งวันก็ไม่หมด
ใช่
อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาประมาณ สาม วันในการเดินเพื่อให้ทั่ว
ถูกต้องค่ะ
ทุก Exhibition แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกประเทศที่เด็ดๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
โอเคไป
โอเคไป แล้วก็pavilion แรกที่เราจะมานะคะก็คือ China
China เพราะว่ามันแบบเข้ามาปุ๊บก็เจอเลย
เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยเอ่อเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยไป
เออ งั้นก็ไป
อันนี้รอชมนะคะ อันนี้ก็คือนั่งรอชม แล้วก็อันนี้เริ่มแล้ว อ่า เดี๋ยวถ่ายเลย เดี๋ยวชมกันค่ะ
วีดิทัสใช่ไหม
จบแล้ว
เมื่อกี้ที่เราดู
เออ ก็เหมือนดิจิตอลทีวีอะไรเงี้ย
คือ
คือ คือส่วนใหญ่แต่ละ exhibition เขาก็จะแบบว่าพูดเกี่ยวกับประเทศเขาว่าเขามีโปรเจกต์อะไร แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับอะไร เหมือนกับว่าพยายาม
อืม
present ก็ไม่นานค่ะเออ
present ประเทศแหละเล็กๆน้อย
ก็ประมาณไม่นานประมาณนาทีครึ่งสองนาทีแล้วแต่
ๆเนาะ
เออ ก็โอเค
มาต่อ
ต่อ
ประเทศต่อไปนะคะถัดจาก China Pavilion
ประเทศต่อไป ติดกันมากเถอะ เออ
ออสเตรีย
ออสเตรียไป
ไปเข้ากันค่ะ
เราเคยไปสกีด้วยประเทศนี้ไป
อ่ะ เข้าทางนู้นผิดทาง
อ้าว <laughs> ความโก้อะที่หนึ่ง คือคือตั้งแต่เช้าละ
เออ
พากูมาตั้งแต่แบบเก้าโมงครึ่งกูบอกจะมาทำไมวะ
เออ คิดว่าขับรถหนึ่งชั่วโมงไหนได้สิบนาที
จากบ้านสิบนาที อันนี้คือ ข้อมูลผิดตลอด
ไม่เคยคุยกัน
ไม่เคยคุยกันเออ
จะออกไปไหน
ไม่เคยนัด
ทำคลิปทำอะไรไม่มีอ่ะ ไปเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ นี่เอฟชาเนาะ เดี๋ยวใส่แมสก่อน
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรีย
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ เออเนี่ยดูดิมันแบบว่าเป็น
นี่ นี่เขาก็พริบตาด้วยอ่ะ นี่คือทางเข้า ไปค่ะเดิน
เป็นค่ะ
มันเหมือนแบบว่า เออไม่แน่ใจว่าเขาจะ present เรื่องอะไรเนาะ
ยุคถ้ำป่ะ ยุคถ้ำป่ะ
คือเขาเขาก็ไม่ได้แบบว่า
ทำไมดิฉันนึกไปถึงเป็นประเทศอียิปต์ไปซะงั้น
<laughs> แต่มันก็แปลกตาดีเนาะ
เออสวยดีนะ
เออ คือมันเหมือนแบบว่า ไม่ต้องทันสมัยอะเหมือนแบบ plain plain อะแต่ว่าก็ดูมีอะไร
อืม อุ๊ยวายมีกระจกเจอกระจกเจอกระจกไม่ได้
จำได้ไหมหมูอ่ะทอดที่เราเคยกินอ่ะใช่
เออที่เราเคยกินใช่ อันนี้คือ Austrian food เฮ้ยแบบอาหารเนี้ยพวกแบบของออสเตรียออสเตรียนะเขาก็ไม่เลี่ยนนะ
ใช่ ไม่เลี่ยนอร่อยอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่สามนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นี่
มีแบบว่าให้กางร่มด้วยเพราะว่ายืนบนแดดนะคะ
อันนี้คือที่สวิตเซอร์แลนด์ pavilion นะคะ
อืม
อันนี้เรารอคิวเพราะว่ามีคนเข้าไปเยอะเขาก็ limit limit คนเหมือนกันเนาะ
ใช่
เออ
ช่วงโควิด
เออ การรอคอยของเราเขาก็มีบริการร่ม
ร่มมีร่มมีร่มอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดู
น่ารัก
มีร่มมีร่มนะคะ รอไปก่อน
ตอนนี้นะคะอยู่ท่ามกลางหมอกเมืองสวิส
หมอก เหมือนเหมือนแบบว่าเอ่อปีนภูเขาอยู่
เห็นภูเขาข้างข้างหลังไหม เดี๋ยววนหน่อยสิ
เออเดี๋ยววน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 อ่ะ ก็สะดุดล้มละ
เออ ดิฉันจับเธอไว้ไง พาฉันเดินเพราะดิฉันถือกล้อง สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมื่อกี้ออกมาจากเมืองหมอกแล้ว ไปต่อค่ะ
<laughs>
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตสวิส
ทุก ช็อกโกแลตนะ
ดู
เออ ทุกที่ที่ไปเนาะพอออกมาก็จะเป็นเขาก็จะโชว์ อันนี้คือช็อกโกแลต ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาขึ้นชื่อเนาะ
ออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสวิตเซอร์แลนด์
ตื่นตาตื่นใจมาก
<laughs>
เป็นเหมือนเมืองหมอกนะคะ มีภูเขาเขาทำดีมากเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องมา
เออ
ต้องแวะเด็ดเด็ดมากโอเค
เหมือนเหมือนแบบว่า on the top แล้วเหมือนกับว่าเหมือน snow จะไม่อะไรเงี้ยเออ
เออ กระโปรงเปียกเลยอะ
กระโปรงเปียกหัวเปียกเลยนะคะ
ความชื้น
<laughs> ก็ดีค่ะ good experience ไปต่อ
Welcome, everyone. We're very happy to have you here in Egypt today. Please stand over there so you can enjoy the first show on the big screen over here.
The show starts on the big screen.
Spirit, uh, and its job was to defend or take care of the tomb of the king or the pharaoh, because, as you know, they used to put a lot of gold and belongings, believing that it's going to be with them in the afterlife.
Egypt Pavilion นะคะแล้ว
ทำดีมากเลยอ่ะ เออแนะนำถ้าสมมติว่าห้ามพลาดเนาะ
เออ
pavilion นี้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วมีเรื่องราวแบบว่าย้อนไปแล้วก็เขาทำดีอ่ะทำเป็น
ใช่
step step step
เออ แล้วตอนนี้เราเข้าคิวเพื่อที่จะไป
future
ขึ้นไอ้นี่ นั่งพรม
นั่งพรม
เออ
เฮ้ยจะตกไหม
แบบอลาดินเออ ไปลองดูว่าจะเป็นเป็นแบบไหน
อืม
ไป
เราจะตกไหม
You are about to embark on a journey into the future, the future of Egypt. Starting from the very beginning, discover and experience the land's remarkable past, present, and future. I hope you enjoy the ride.
ไปแล้วจ้า อันเนี้ยคือแบบฉันนั่งพรมนะ feeling เหมือนนั่ง carpet ไหม
ไม่ เออเหมือนกับว่าเหมือน roller coaster อะ
Oh my god
ไม่กล้าสั่นสั่นสั่น
แบบว่า ไปที่ไปสู่ time machine โอ้ยเนี่ยเอาละค่ะ โอ้สองพันสามสิบมาที่ future นะ ตอนเนี้ย
อันนี้ก็คือที่เป็นที่การแสดงตอนคืนก็จะมีโชว์นะคะ ตรงนี้ นี่
มาดูว่า เราอ่ะจะอยู่กันถึงเย็นหรือเปล่า ถ้าเราอยู่กันถึงเย็น เราก็จะเห็นแสงสีเสียง
ใช่
เรามาดูกันนะ เพราะว่าเรามาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ลองดูเนาะ
นี่
ตาม YouTube ทั่วไป
ใช่
ก็จะมีภาพภาพภาพมุมสูง
อ่า ใช่ คนก็จะเยอะนิดนึง คนมาช่วงนี้ดูไบคนเยอะมาก คนมาเอ็กซ์โปกันค่ะ อ่ะ นี่
นี่ไง ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นสัญลักษณ์ของดูไบเอ็กซ์โปตอนนี้ นี่ อ่า ปกติมันก็จะมีการแสดงตรงนี้นะคะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้น อ่า ไป
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปที่ไทย
Pavilion
Pavilion Thailand Pavilion เนาะ
ไปไหนก็ไม่ลืมที่จะต้องเช็คอินนิดนึง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้วเนาะ หาอะไรทาน
หิว
ใช่ นะ
หิวก็ต้องไปกินอาหารไทย
เมื่อกี้อียิปต์ อียิปต์ถือว่าแบบดี
สวยเลยชอบ
อืมต้องแวะ อีกที่ต้องแวะ โอเค
ไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูใกล้ใกล้จะถึงละ ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทย
ไทย pavilion แล้ว
ไปเช็คอินหาอาหารทาน
นี่ ใช่
ไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับตัวนี้ไหม
เออได้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตัวนี้นะคะ ไทยแลนด์นะคะ
แต่มันไม่มีคน
นี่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 อ่า โอเค
แบบลอยกระทงอยู่ข้างหลังนะคะ ทางเข้านี่คือทางเข้าของเอ่อ Thailand Pavilion
มันน่าจะเปลี่ยนไปตามเดือนไหมเหมือนกับว่า
เอออาจจะอาจจะ
ช่วงนี้เป็นเทศกาลลอยกระทง
ช่วงนี้เป็น เออ ใช่
ใช่
นะคะ อ่ะ เข้า
เดี๋ยวเข้าข้างในละ
รอคิวอยู่
เออ นี่รอคิวนะคะ คนเยอะนะ ว้าว สวยเนาะ แต่อันนี้เคยเข้ามาแล้วล่ะ แต่ว่าก็สวยไปเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดู อันนี้ Thailand Pavilion นะคะ เขาลงทุนมากได้ข่าว โอ้ sorry นี่ สวยไหม
สวยงามมากนะคะ เป็นเรือสุพรรณ
สวัสดีค่ะ Welcome everyone to Thailand Pavilion, and this is the first hall called Thai Mobility.
เรือสุพรรณหงส์
And you will spend in this hall for about three minutes, and it's gonna be the last waiting hall. And just to clarify, this is like a lining hall with the two airguns and the two replicas to let you understand more about the Thai vehicles in the past. So there are more excitements for you to see and do in the next three halls, and you will spend about twelve minutes with us.
สวัสดีค่ะ
Welcome to the second hall of Thailand Pavilion, Mobility of Life. Find a spot on our stadium, please.
ชู here ชู
ตรงนี้เลยเหรอ
อืม <laughs> Thank you.
สวัสดีค่ะ
มะลิกับอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งนะคะ Expo ปีนี้ ที่แบบเป็นไฮไลท์เลย
เราต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดรองเท้าค่ะอันนี้ สามารถเข้าไปเหยียบน้ำได้ แต่ยูต้องถอดรองเท้านะคะ
คอนเทนต์
อลังมากนะ ดูไบเอ็กซ์โป
นั่นแหละตอนเนี้ย
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ เป็นตอนกลางคืนแล้วเนาะ
อ่าฮะได้ชมแสงสีเสียงของ
เฮ้ยเนี่ยดูสิ
ดูไบเอ็กซ์โป
แต่ตอนกลางคืนมันก็อากาศก็จะดีแล้วก็ดูอ่าเนี่ย มันก็จะแบบว่ามีไฟมีอะไร มันน่าสนใจอ่ะ
อืมใช่
เออ แล้วอากาศดีแล้วด้วย คือเดินสบายมากๆอ่ะ
เออความจริงนะ เราควรจะมาตอนช่วงเย็นๆเนาะสักเที่ยง เออสักบ่าย
เที่ยง
สักเที่ยงอาจจะร้อน
เที่ยง เที่ยงไม่เที่ยง
สัก
เที่ยง
สัก
เที่ยงไม่น่าเที่ยงไม่น่าจะเย็นนะคะเที่ยงก็น่าจะร้อนแหละ
บ่าย เออ คือวันนี้เรามาตั้งแต่เก้า เก้าโมง ยันตอนนี้ทุ่มหนึ่งคือไปเรื่อยๆแบบ relax คือเราสามารถอยู่ตรงเนี้ยได้ทั้งวันเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครมา Expo
เพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่ามันมีร้านกาแฟมีร้านอาหารเพราะว่าแต่เอ่อแต่ละแต่ละ pavilion เนี่ย
มีเครื่องดื่มต้องบอกด้วยถ้าไม่มีเครื่องดื่มอาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้
อาจจะไม่ได้อยู่นาน เครื่องดื่มนี้หมายถึงเครื่องดื่มมึนเมานิดนึงนิดนึง
เออ นิดนึง
เออนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ
ซึ่งมันก็ทำให้คนเนี่ย มาได้อยู่ได้นานขึ้น
เออแต่ลิ้นมึงพันนะ <laughs> มึงไปทำอะไรมา ก่อนโอ้โหข้ามเนี่ยไปทำอะไรมาก่อนเออ
เออ ไม่มีภาพ
ไม่มีภาพ ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานให้เรารู้ให้ใครใครรู้ได้นะคะโอเค
อ่าเดี๋ยวดู
เราจะหาหาเอ่อเอ่อแดนซ์หรืออะไรมาให้ทุกคนได้ดูได้ไหมเนี่ย
เออได้รู้สึกว่ามันจะมีโชว์อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อน
เออ ว่ามีไหม
ว่าเออข้างในนั้นมีโชว์อะไรหรือเปล่า
ถ้าไม่มีเราก็
ไม่มีก็ปิดเลยกลับบ้านนะคะ
ปิดเลย โอเคค่ะไปค่ะ บอกว่าช่วงเย็นนะคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ลองดูดิว่าคนมารอดู
ใช่
แต่เราก็จะไม่ดูแล้วล่ะเพราะว่าเราก็จะกลับบ้านแล้วเพราะเรามาตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้าอ่ะ
เออ ก็จะไม่เห็นเรานิดนึงนะคะวิดีโออันนี้เพราะว่า
เพลีย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ การแสดงโชว์คนเยอะมาก แต่ว่าอันนี้คือให้ดูว่า ระวังสะดุดระวังสะดุดระวังสะดุด
บรรยากาศตอนคืนนะคะ คนก็จะเยอะมากๆ อากาศดีด้วยแหละ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว กลางคืนก็จะเดินสบายหน่อยแล้วสวยด้วย ที่เงาดำๆนั้นก็คือชุตินั่นเอง <laughs> ค่ะตอนคืนก็จะมืดนิดนึงเนาะคุณภาพเราแบบว่าโพคุณภาพมากคือ คุณภาพไม่ดีก็ยังอยากจะถ่ายให้ดูอ่ะ เออ เหรอ แต่ไม่มีแสงไฟก็เลยดูมืดมนนิดนึงอ่ะ เอ้ยนี่นี่ได้ได้ได้
อันนี้สวยสวยอ่ะ
เอาไงคะ
เอออันนี้เราก็จะไปไหนคะจะกลับบ้านใช่ป่ะ
จะกลับบ้านจะลากันไปละ
เออ
นะคะดิฉันก็จะกลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้านแล้วค่ะมาตั้งแต่
เพลีย
มาตั้งแต่สามโมงเช้า
มาก โอเค
โอเคค่ะ
หาทางว่ารถเราอยู่ที่ไหน ใหญ่โตมโหฬารมาก
คือใหญ่มากๆโอเคนะคะ
โอเค
บาย